Google Search Console สำคัญกับเว็บไซต์อย่างไรนะครับ ตรวจเว็บไซต์ว่าเว็บไซต์ของคุณนะครับมีสุขภาพเป็นอย่างไร เช่นจำนวนการคลิกเป็นอย่างไร ranking อันดับของท่านอยู่เท่าไหร่ ท่านมีเครื่องวัดอุณหภูมิไหมสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ Google Search Console นะครับ report ท่านและใช้ฟรี สวัสดีครับ ผมนันยศจุยาสนีนะครับเจ้าของบริษัท ktndevelop นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่า Google Search Console สำคัญกับเว็บไซต์อย่างไรนะครับ Google Search Console คือเครื่องมือนะถ้าผมพูดง่ายๆนะฮะลองไปดูกันนะฮะมันเป็นเครื่องมือที่ไว้ตรวจสุขภาพ ท่านมีเครื่องวัดความดันในส่วนตัวที่บ้านไหมท่านมีเครื่องวัดอุณหภูมิไหมผมว่าหลายๆบ้านจะมีนะถ้าท่านมีท่านก็คือเครื่องมือเหล่านั้น Google Search Console เป็นอุปกรณ์ใช้ฟรี ติดตั้งฟรีลงบนเว็บไซต์ของท่าน วิธีการติดตั้ง search Google ครับหลายคลิปมากมายที่ไม่ใช่ของผมนะคนอื่นท่านไปดูเลย ติดเสร็จปุ๊บมันจะคอยตรวจอะไรครับ ตรวจเว็บไซต์ว่าเว็บไซต์ของคุณนะครับมีสุขภาพเป็นอย่างไร เช่นจำนวนการคลิกเป็นอย่างไร การ impression การดูเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ CTR เป็นเท่าไหร่ ranking อันดับของท่านอยู่เท่าไหร่ รวมไปถึงการดู internal link external link ดูเรื่องของ link error ต่างๆ ข้อมูลต่างๆที่เป็น keyword Google จับอะไรไปบ้าง จับมาวันไหนท่านส่ง sitemap อย่างไร สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ Google Search Console นะครับ report ท่านและใช้ฟรี คนที่ทำเว็บไซต์ใหม่ๆนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจท่านไม่ต้องจ้างผม แต่ผมขอให้ท่านแจ้งคนที่ท่านจ้างเขาทำเว็บไซต์ บอกเขาเลยว่าช่วยกรุณาติด Google Search Console ลงไปในเว็บให้หน่อย และท่านกรุณาใช้อีเมลของท่านนะครับที่เป็น Gmail ในการดู เพราะ Google Search Console มันสามารถดูได้ว่าสุขภาพเว็บเป็นอย่างไร และถ้าเกิดท่านมีคำถาม หรือสงสัยว่า Google Search Console ใช้งานยังไง ก็สามารถติดต่อที่ทีมงานของ ktndevelop ได้ เรายินดีแนะนำนะครับว่าเอ้ยมันใช้ดูยังไงได้บ้าง เบื้องต้นเราก็มีคลิปอื่นๆที่คอยอธิบายนะครับว่ามันคืออะไร สุดท้ายนี้ถ้าเกิดท่านกำลังหาบริษัทที่ดูแลเว็บไซต์เพราะเว็บไซต์มันไม่ใช่เป็นแค่เว็บ เว็บไซต์เปรียบเสมือนบ้าน บ้านต้องการช่าง ช่างที่เข้าใจบ้าน ช่างที่เข้าใจว่าบ้านต้องแต่งเติมอย่างไร เว็บไซต์ต้องการคนคอยแต่งเติม คอยดูแล ปิดจุดบกพร่องต่างๆ ก็สามารถติดต่อทีมงาน ktndevelop ได้ครับ KTN ครับ We Go Together ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณครับ ขอบคุณครับ